ติดแกลมไม่ไหว เมคอัพอาร์ติสท์สุดปัง น้องฉัตร ฉัตรชัย เพียงอภิชาติตัวจริงเรื่องความงามของยุคนี้ ล่าสุดพร้อมลุยตลาดวัยเจนZ แกรนด์โอเพนนิ่งเปิดงาน THA by น้องฉัตร X Pretzelle Nudy Bling Special with PRETZELLE ตัดริบบิ้นผลักดันแบรนด์เครื่องสำอางสบายกระเป๋าของคนรุ่นใหม่ THA by น้องฉัตรคว้า3สาวฮอตวงการ T-pop Pretzelle โดยงานนี้เรียกว่านั่งแท่นเป็นพรีเซนเตอร์ ลิปบลิงติดแกลม Bling Bling Shimmer Double Lip Volume สวยใสสไตล์ลูกคุณหนู 3 โทนสี เอาอยู่ทุกลุคสดใสทุกสีตรงตามสโลแกน ทาทุกวันดีทุกวัน กิจกรรมภายในงานจัดเต็มด้วยความฟิน 10 10 10 และเหล่าบล็อกเกอร์ KOL คนดังมาร่วมงานกันอย่างมากมาย
ครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับที่ได้น้องๆนะครับวง Pretzelle นะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะครับ THA by น้องฉัตรนะครับซึ่งหลายๆคนก็จะเห็นว่าน้องฉัตรเนี่ยทำเครื่องสำอางอยู่แล้วนะครับและแบรนด์ทาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เราที่จะนำเสนอนะครับในกลุ่มวัยรุ่น คือกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มตลาดของเรานะครับแล้วเราก็เลือก ingredient ที่เหมาะกับกลุ่มวัยรุ่นเนาะหรือว่าอาจจะเป็นสาวๆหนุ่มๆมหาลัยดัชชี่นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นว่า THA นะครับเป็นตัวย่อทาเนี่ยจริงๆอ่ะมาจากคำว่าทาหน้า ทาปาก ทาลิป ทาตา อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคำทับศัพท์รวมถึง THA ก็แปลว่า Thailand ด้วยนะครับแล้วก็เห็นเป็นรูปโลโก้ต้นไม้ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเราสื่อถึงต้นกล้า ต้นเล็กๆ ที่กำลังจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ เราก็เลยทำเครื่องสำอาง THA by น้องฉัตรขึ้นมาครับ ครับผมสำหรับลิปตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นลิปรุ่น Bling Bling เนาะเป็นลิปรุ่นที่แบบว่าโอ้โหมี glitter นะครับมี shimmer คือเนื้อละเอียดมาก และที่สำคัญคือหลาย ๆ คนอาจจะเคยซื้อลิป counter brand ที่แบบแท่งละพัน คือจะบอกว่า THA by น้องฉัตรของเราและลิปรุ่น Bling Bling คือ เอาเป็นว่าเหมือนเกือบร้อยนะครับ จริงๆก็คือว่าเราพยายามพัฒนาแล้วก็ให้ตอบโจทย์กับหลาย ๆ คนที่เดี๋ยวนี้เราเห็นว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ยคือเขาก็อยากที่จะใช้สินค้าที่ถือแล้วเนี่ยดูสวยดูเหมือนลูกคุณหนูดูดี แต่ทำยังไงให้เด็กวัยรุ่นเนี่ยเขารู้สึกว่าsave งบ เพราะว่าเขามีงบจำกัดไหนจะค่าเรียนค่าดูแลตัวเองค่าหออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเป็นตัวเลือกที่คิดหนึ่งอยากจะทำให้แพ็กเกจเนี่ยมันดูสวยหรูหราเป็นลูกคุณหนูแต่ราคาเอื้อมถึงราคาแค่แบบ 200 กว่าบาทเอง ซึ่งจริงๆ แล้วคือลิปแท่งหนึ่งนี่ใช้ได้ประมาณแบบถ้าทาแบบเบาๆก็ประมาณ 3 เดือน 4 เดือน 6 เดือนยังได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่จริงๆ แนะนำว่าให้ทาเยอะๆ จะได้หมดไวๆ
แล้วไปซื้ออีก
แต่ว่าแบบแท่งเดียวคือครบจบจริงๆค่ะ ปกติแบบมันต้องทาสีแบบจัดๆก่อนแล้วก็ลงด้วยแบบ
ใช่ครับ
gloss แต่อันนี้คือแท่งเดียวคือจบเหมาะสำหรับคนแบบที่แบบว่าเขาแต่งหน้าแล้วแบบอยากให้มันเป็น finish look ไปเลยอย่างรวดเร็วก็คือตอบโจทย์ค่ะ
ถูกต้องถูก เพราะว่าเนื้อ pigment ของเขาอะครับคือมันแน่นมาก ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดใครเคยใช้ลิปอะลิปบางรุ่นเคยไหมฮะที่ทาแล้วเนี่ยจะรู้สึกเหนียวปาก รู้สึกว่าพอทาไปปุ๊บพอเม้มปากปุ๊บเป็นยืดยืดหรือว่าเวลาที่เราจะกินอะไรแล้วมันแบบรู้สึกหนักไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งลิปรุ่นเนี้ยเบาสบาย แต่ว่ามีความเป็นเม็ดสีแน่น แล้วก็มีความเป็นปากอวบอิ่มแบบว่าทา gloss ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ทาซ้ำหลายๆรอบแบบทาซ้ำหลายๆรอบก็แบบว่าไม่รู้สึกหนัก
แล้วได้ลองใช้เป็นไงบ้าง ไม่เป็นหยาไม่เป็นหยาใช่
พกติดตัวตลอดค่ะ เดี๋ยวนี้แบบแอบพกขึ้นเวทีด้วยค่ะ
พกสีอะไรครับ
อุบของอุบ N3 ค่ะ มันจะแบบว่าสีมันจะแบบเออทีเดียวมันคือเห็นบนเวทีด้วยค่ะ
N3 N3 ก็ red wine ใช่ไหมมันจะมีความแบบว่าสีสด
ใช่ค่ะ
คมชัดเมื่อกี้ลองแล้วใช่ไหมครับ
สด
เป็นไงบ้างครับ สวยใช่ไหมฮะ
มันเหมาะกับอยู่บนเวทีค่ะ สีแบบออกมาเลยแต่ถ้า
อ่า
feel แบบ N1 N2 ก็จะเป็น feel ธรรมชาติ
อ่า
วันแบบเบาๆ อะไรอย่างนี้
ครับ แล้วอุ่มอิ่มอะครับ
อิน
อ๋ออิน
อิน
<laughs> แล้วน้องอินน้องอินนะฮะ
โอเค ของอินชอบ brown sugar ค่ะ N1
อ๋อ Brown Sugar N1และเกรซอะครับ
เป็น N2 ค่ะ เป็นสี Orange Rose จะเป็นแบบว่าขี้เล่นซุกซนนิดนึงค่ะ
N2 อ่ะขายของให้พี่หน่อยเร็ว
คือพวกเราชอบใช้กันมากใช้ในแบบว่าชีวิตประจำวันจริงๆ คือแบบว่าลิปแท่งเดียวคืออยู่เลย ตอบโจทย์ลิปลูกคุณหนูแบบมีทุกเฉดมีครบเลยค่ะแล้วก็
อ่า
ใช่
ที่สำคัญคือมันบำรุงริมฝีปากด้วย ไม่ใช่แค่แบบว่าสวยอย่างเดียว คือช่วยบำรุงด้วย
คือต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะติดต่อน้องอะครับวง PRETZELLE เนี่ยให้เป็นพรีเซนเตอร์เนาะคือเราก็ได้ติดต่อไปทางทีมงาน แล้วไม่ใช่ว่าเขารับเลยนะเขามีการแบบว่าขอดู product ก่อน ใครเป็น CEO ใครแบบว่าแบบเป็นเขาเรียกว่า develop หรือพัฒนามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็เลือกเขาคือ top เขาเรียกว่า T-pop เลย ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาจะแบบอะไรก็ได้ เราก็เลยทำการส่ง Product อะครับไปให้ทีมงานที่ดูแลน้องๆเนี่ยดูก่อนว่า Product เราผ่านมาตรฐานไหม แล้วเขาถึงมารับเรานะ ไม่ใช่อยู่ดีๆเขาจะมาเลยไม่ใช่
ดีใจค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพวกเราสามคนคือแบรนด์ของพี่น้องฉัตรคือขึ้นชื่ออยู่แล้ว แล้วพวกเราก็ใช้อยู่แล้วด้วยยิ่งแบบพอแบบทีจริง ๆ ทีมงานแอบกระซิบมาว่าแบบอุ้ยน้องฉัตรเข้านะเนี่ยทาไปน้องฉัตรเข้าพวกหนูแบบว้าว
เลิศ
ใช
ใช่ แต่มีการเล่นเล่นองค์นิดนึง
่
มีการแบบอุ้ยถ้าไปน้องสัตว์เข้าแต่แบบขอดู product หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ เป็น feel
อันนั้นไม่ใช่พวกหนูค่ะพวกหนูคือ
อันนั้นหลังบ้านค่ะ
อ๋อ
รับเลย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราต้องสกรีนเนาะไม่ใช่ว่าแบบว่าคือต้องบอกก่อนว่าในยุคสมัยเนี้ยครับคนดังหรือว่าดาราหรือว่าซูเปอร์สตาร์หลาย ๆ คนเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของการรับงาน บางทีเขาก็ต้องดูว่าเออใครเป็นเจ้าของแล้วมันเชื่อถือได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วจะโดนจับไหมอะไรอย่างเงี้ยคือพอน้องเขาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วทีมงานตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเขาก็เลยรับของของเราก็ดีใจครับที่น้องๆวง PRETZELLE มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทาละทาครับ จริงๆ อย่างที่บอกครับว่าหนึ่งเลยนะครับก็คือกลุ่มที่ติดตาม T-Pop ครับด้วยความที่เพลงของน้องดังมากไม่รับความเห็นต่าง เคยฟังกันไหมฮะ เวลาที่เราลงสังเกตเลยเวลาเราเลื่อนอะไรนะโซเชียลหรืออะไรเงี้ยเราก็จะได้ยินเพลงน้องบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับพอคราวนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอเคหนึ่งเลยฐานแฟนคลับก็คือจากกลุ่ม T-Pop ก็จะเป็นกลุ่มเด็กวัยรุ่น กลุ่มวัยมหาลัยอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าตรงกับกลุ่ม target ของเรา พอน้องๆมาปุ๊บก็ยอดขายอะครับมันมีความแบบว่าเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเราได้กลุ่มเด็กๆเนี่ยมาจริงๆเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะเห็นน้องฉัตรเนาะแล้วอาจจะงงว่าเอ๊ะน้องฉัตรอยู่แบรนด์ไหนกันแน่จะแบรนด์อะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องเลือกเอาน้องๆวง PRETZELLE อะครับมาตอกย้ำว่า ทา by น้องฉัตรเป็นแบรนด์เด็กวัยรุ่น และเป็นแบรนด์แบบว่าเด็กมหาลัยนะ ถ้าเกิดคนไหนที่อยากได้สินค้าที่รูปลักษณ์ดีดูหรูหราแบบลูกคุณหนู แต่ราคาประหยัดก็ต้องมาทา by น้องฉัตร เชิญชวนเลยครับ
ค่ะก็อยากจะให้ชาวทวิสนะคะ หรือว่าใครก็ตามที่แบบว่าเห็นจากตรงนี้นะคะ อยากให้ไปลองใช้ลิปของทาบายน้องฉัตรกันนะคะ ทุกคนก็รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน มีเฉดสีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็จริงๆใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็บำรุงไปด้วย ก็อยากให้ไปใช้กันนะคะ
สนับสนุนแบรนด์ Makeup Artist ของคนไทยกันเยอะๆค่ะ ราคาจับต้องได้แล้วก็คุณภาพดีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด็กวัยรุ่นไม่ค่อยดื่มน้ำเยอะค่ะ
ค่ะ
ลิปทา by น้องฉัตรคือตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่าอุ๋มก็เป็นหนึ่งคนที่ปากแห้งทุกแบรนด์ค่ะทาแบรนด์ไหนปากแห้งหมดแต่ว่าพอเจอสิ่งนี้คือถูกต้องที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นไปตามกันเยอะๆค่ะทุกคน
ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับทา by น้องฉัตรนะครับ ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วที่ EVEANDBOY นะครับ แล้วก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยครับ